ก็สวัสดีครับชาว WarZ ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม WarZ MMOTH นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาฟาร์มให้ดูนะครับ ว่าได้ของดีหรือเปล่านะ กับการเซิร์ฟเวอร์พรีเมียมนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฟาร์มชิวๆละกันเนาะ เริ่มเลย เริ่มเลย คือรู้สึกผมกดนั้นไม่เป็นว่ะไอ้มุมมองที่หนึ่งอะเซิร์ฟแนวเนี้ยมันกดไม่เป็นกดตัวแล้ววะ เนี่ยผมกดซ้ายขวานี่คือตัว C นะ ไม่ใช่มามุมมองที่หนึ่งนะ แล้วฟาร์มอยู่นะได้100 XP อุ้ยคนดูเยอะอยู่นะครับเนี่ย รู้สึกว่าฟาร์มไวนะครับ ไม่ได้ฟาร์มนานเลยนะเนี่ยถ้าฟาร์มเวลาแป๊บเดียวก็ประมาณ ให้แบบเต็มๆเลยนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง skill เต็มนะครับ ถ้าแบบฟาร์มดีนะ ฟาร์มแบบเรื่อยๆอะครับ มีอะไรบ้างวะเนี่ย เก็บก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูฟาร์ม ไม่ฟาร์มดิ จะไปเมือง อะไรวะ ชื่อเมืองอะไรวะ สมอลเหรอ ไอเมืองสมอลเนี่ยตรงนี้ที่ผมมากันวะ จะไปให้ดูนะ แต่ตอนนี้ผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีปืนเลย สกาวะ ฟาร์มเรื่อยๆชิวๆก่อนนะครับ นี่ สกาวะ โอ้ แต่กระสุน10นัดเองอ่ะ จะฟาร์มอะไรก่อน อ๋อ หมุน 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 ฟาร์มเรื่อยๆชิวๆนะครับ ถ้าใครสนใจเล่นเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งให้เนอะ ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมบ่อยอยู่นะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย แล้วก็มีกิจกรรมคูณ2เนี่ยนะ เติมทุกๆวันที่1ว่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะคูณ2นะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยแอดมินดูแลดีมากเลยนะครับ รับรองว่าดีจริงๆเซิร์ฟเวอร์นี้ แต่คนอาจจะเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ พอดีเป็นเซิร์ฟแนวแบบแนว TH นะครับ คนก็เลยยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ กับผู้เล่นใหม่ๆนะ ก็เป็นแนวที่คนที่เคยเล่นเขาจะรู้นะครับ ว่าจะเป็นแนวอะไรนะ แนว TH ก็คือเป็นแนวกอเหล็กนะครับ ไม่มีของ rare แล้วก็เป็นแนวแบบคลาสสิกเลยนะ รู้จัก map ก็น่าจะรู้นะครับ ก็เหมือน map ทั่วไปแหละ แต่เอาจะเป็นภาพบรรยากาศ เก่าๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเดฟสักครู่หนึ่งนะ เร็ว ไป เริ่มเลย เอา เปิดแล้วจ้ะ ไป เริ่มเลย อันนี้ผมเป็นเล่นในดีเดฟนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ สมองไหนวะ ข้างหลังนี้ใช่ไหม ลุยเลย คลิปนี้มันก็จะมาทำคลิปประมาณ 5-6 นาทีนะครับ จะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าทำคลิปนานไปคนก็ไม่ดูอ่ะ เสียใจว่ะ คนดู เสียใจจริง แบบว่าพอสังเขปก็พอละกันนะครับ ไม่นานมากนะ กำลังดีๆเนี่ยแหละ โอ้ยกูเจ็บ ปรับก๊อตก่อน ทับก๊อตศูนย์ไป ไปเลยครับ อันนี้เมืองอะไรวะคีวิวปะ เราจะฟังคีวิวแทนแล้วกันง่ายดี เดินฟาร์มชิวๆแล้วกัน เฮ้ย เชี่ยทำไมยังไม่ตายวะ หลุดเหรอ เซิร์ฟหลุดเหรอกูค้างวะเนี่ยฮัลโหล อ๋อไม่ค้างนี่หว่าปืนบั๊กเหรอ <laughs> ทำไมยิงไม่ตายก่อนทำไมปืนยิงไม่ตาย เออยิงไม่ตายอะไรวะเนี่ยมึง มัมมี่มันถึกจังวะ น่าจะบั๊กนะครับ น่าจะบั๊กแหละ เนี่ยยิงไม่แตกอะไรวะเนี่ย เมืองคีวิวทำไมมันถึกจังวะบอสเนี่ยไอ้ซอมบี้น่ะ ยิงไม่ตายฮัลโหล เป็นอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมมาดูบรรยากาศข่าวแล้วกันนะ เดี๋ยวว่า นี่นะครับบรรยากาศของคีวิว โอ้โหคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลย เนี่ยในป่าเนี่ยโอ้โห เมืองสามเอ้ยอะไรวะเขาโอ๊กป่ะเออสามจีนี่นะถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โหคิดถึงเก่าๆเลยบรรยากาศเก่าๆนะครับ ฟาร์มชิวๆแล้วกันค่าฟอบบี้ก็ไม่ตาย สภาพ มีแต่ฟาร์มอุ้ยไอเดี๋ยวมี drop ด้วยเหรอ Sig ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่ละ เฮ้ยเดินเจอ Sig กับ IMI what ถือว่าของดีอยู่นะเซิร์ฟฟาร์มพรีเมียมเนี่ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย เฮ้ยจะสแตงซีแม็กว่ะ ทิ้งนะครับปืนกากไม่เอา ถือว่าเลิศนะครับถือว่าเลิศเลิศเลย ตามต่อนะครับ มันไวตรงที่ว่าผมอุ๊ย อะไรวะ เก็บมาก่อนเอามาถอดแม็กนะครับ ฟาร์มตรงนี้มีปะมีของปะวะ น่าจะมีอยู่นะครับ มีปะไม่มีจริงเหรอ เกิดไปอัพเป้านาย เพราะว่าในไอ้ market นะของน่าจะเยอะ โอ้ยทำอะไรวะ ปาดใช้เลย อะไรอ่ะอ๋อลูกโม่ มันแปลกยิงไม่แตก เอ้ยดูดิเห็นไหม ยิงไม่แตกเอ้ย โอ้โห มีคนนะ ก็ในส่วนตรงที่ว่าคนที่ตามผมมาไม่ได้ของนะครับ บอกก่อนนะว่าเซิร์ฟแนวเนี้ยเขาไม่แจกนะ เพราะว่าแจกไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นแนวแบบฟรีๆอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะแจกอะไรไง สำหรับสมัครใหม่ก็จะได้เป็นพวกอะไรวะ ปืนอะไรวะ PKM ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะแจกอยู่นะครับ สมัครใหม่ได้เลยนะ น่าจะงงว่าทำไมตีไม่ตาย งง อ๋อ แล้วผมเปิดเป็นก๊อตวะ เกี่ยวไหม อ๋อ เกี่ยวใช่ เปิดก๊อตไว้ <laughs> ก็ว่าอยู่มายิงไม่ตาย อ๋อ ตายละ โห โคตรแม่นเลย ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ฟาร์มไม่มีอะไรแล้วอ่ะ อยากได้คลิปประมาณนี้จังเลยอ่ะ รู้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคนมา stream เดี๋ยวผมจะมาล่า หรือว่าจะมาปั่นประสาท เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม คลิปนี้ผมก็ไปก่อนดีกว่า ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ รอเลยนะครับ คลิปใหม่ เร็วนี้ ถ้าคน stream แล้วเจอกัน บ๊ายบาย